คุณผู้ชมคะตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ 21 ตำบลของ 4 อำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเดินทางมารับหีบบัตรลงคะแนนเพื่อเตรียมการเลือกตั้งซ่อมในวันพรุ่งนี้นะคะขณะที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งยอมรับค่ะว่ามีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องการซื้อเสียงแต่ว่ายังไม่มีพยานหลักฐานหรือว่าการร้องเรียนเข้ามาอย่างเป็นทางการช่วงนี้ไปติดตามเพิ่มเติมกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณติชิลาคะ
ประธานกกต.ยังย้ำนะคะว่าทางกกต.นั้นยังมีรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะและคาดว่าน่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า76%ซึ่งเป็นตัวเลขของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะว่าการตื่นตัวที่ค่อนข้างสูงค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในตำบลช้างกลางตำบลหลักช้างและตำบลสวนขันอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง 41 หน่วยตรวจบัตรลงคะแนนและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเลือกตั้งซ่อมสสในเขตเลือกตั้งที่ 8 นะคะหลังนางมุกดาวันเรื่องศรีนินสสพรรคภูมิใจไทยถูกใบแดงจากการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ค่ะทำให้บรรยากาศที่ศาลาประชาคมอำเภอช้างกลางเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะเช่นเดียวกับที่ว่าการอำเภออีก 3 อำเภอซึ่งเป็นสถานที่แจกจ่ายอุปกรณ์การเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้ตรวจนับคะแนนบัตรลงคะแนนอย่างละเอียดเพื่อป้องกันความผิดพลาดค่ะโดยมีประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงพื้นที่มาร่วมสังเกตการด้วยนะคะพร้อมทั้งระบุว่าแม้จะมีข่าวลือเรื่องของการซื้อเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายแต่จากการลงพื้นที่ของชุดเคลื่อนที่เร็วและชุดผู้ตรวจการการเลือกตั้งยังไม่พบการร้องเรียนอย่างเป็นทางการหรือพบหลักฐานที่ชี้ชัดแต่ว่ากกต.ก็จะให้รางวัลแก่ผู้ให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ค่ะ
มีการให้เงินรางวัลผู้ให้เบาะแสข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินคดีหากพบว่ามีการกระทำผิดนะครับเราเรียกว่าระเบียบว่าด้วยการให้เงินรางวัลนะครับที่ผ่านมาก็เคยให้เงินรางวัลไปแล้วแก่ผู้ให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ศาลนำพยานหลักฐานนั้นไปใช้ในการวินิจฉัยนะครับมีการให้เงินรางวัลไปถึง 400,000 อย่างน้อย2รายแล้วก็ลดหลั่นกันไปอันนั้นก็เป็นการ
ขณะที่การหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อช่วงค่ำวันนี้ผู้สมัครจาก3พรรคการเมืองเปิดเวทีปราศัยใหญ่เวทีสุดท้ายทำให้อุณหภูมิการแข่งขันนั้นร้อนแรงมากขึ้นนะคะโดยเวทีแรกเป็นของผู้สมัครจากพรรคกล้าธรรมค่ะได้ส่งนายก้องเกียรติเกตสมบัติอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชลงรับสมัครเลือกตั้งรอบนี้นะคะโดยได้เปิดเวทีปราศัยท่ามกลางสายฝนที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอช้างกลางนำทัพโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นหัวหอกสำคัญที่ขนสสของพรรคในพื้นที่ต่างๆมาสลับกันปราศัยค่ะ ซึ่งการลงแข่งขันของนายก้องเกียรติเรียกได้ว่าเป็นการท้ารบพ่อตาคือนายชินวรบุญเกียรติอดีตสส9สมัยที่ลงสมัครรับเลือกตั้งรอบนี้ในนามพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเมื่อ2วันก่อนได้มีเวทีปราศัยไปแล้วนะคะโดยมีนายชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแกนนำพรรคอีกหลายคนมาปราศัยบนเวทีขอเสียงคนนครศรีธรรมราชช่วยฟื้นฟูประชาธิปัตย์ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ ส่วนพรรคภูมิใจไทยเจ้าของเก้าอี้เดิมตั้งเวทีปราศัยที่บริเวณสะพานโค้ง100 ปีหน้าสถานีรถไฟคลองจันดีนะคะโดยรอบนี้ได้ส่งนายสวัยเรื่องศรีนินสามีของนางมุกดาวันลงรับสมัครแทนค่ะซึ่งเวทีนี้มีแรงหนุนคนสำคัญอย่างนายพิพัฒน์รัชกิจปาการรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและสมาชิกคนสำคัญของพรรคอีกหลายคนนะคะรวมถึงนางสาววารินชินวงศ์ผู้พลิกประวัติศาสตร์การเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชที่เอาชนะเทาะเจ้าถิ่นอย่างตระกูลเดชเดโชของพรรคประชาธิปัตย์มาได้อย่างเหนือความคาดหมายค่ะ ปิดท้ายที่เวทีปราศัยของพรรคประชาชนนะคะที่จัดขึ้นบริเวณตลาดจันดีที่ขนแกนนำพรรคตั้งแต่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรนายรังสิมันต์โรมนางสาวภัคมลหนุนภักดีนะคะและนางสาวรัชนกศรีนอกสลับหมุนเวียนกันปราศัยขอโอกาสให้นายณัฐกิจอยู่ด้วงผู้สมัครของพรรคได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงพร้อมประกาศชัดนะคะว่ามือสะอาดไม่ซื้อเสียงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจากการสอบถามชาวบ้านหลายคนอยากให้คนที่ได้รับเลือกตั้งนั้นเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องขยะที่ยังไม่มีทางออกในหลายพื้นที่หลังเทศบาลนครศรีธรรมราชได้ประกาศปิดบ่อขยะทุ่งท่าลาดและงดรับขยะจากอบท.ทั้ง 51 แห่งเพราะว่าปริมาณขยะสะสมที่มีมากกว่า 2 ล้านตันรวมถึงการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวและการค้าหลังพบว่าทุนใหญ่นั้นเข้าดำเนินกิจการทำให้ผู้ค้ารายย่อยแทบไม่มีอาชีพค่ะ
ซึ่งต้องการว่าให้เขารณรงค์มาช่วยร้านปนีกันมั่งกันนะ
ผู้ประกอบการรายย่อยนะ
จ่ายเพราะว่าจะอยู่กันไม่ได้เร็ว เพราะว่าปาซี่กับมาก ซึ่งอีกอย่างนั้นเขาจะติดค่านิยม สูงมากันนะ
ไปใช้พวกร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆอย่าง
ตั้ง จ้าอันนี้ ถึงการอันนี้ ช่วยรณรงค์ให้ช่วยซื้อของที่ร้านให้มากขึ้น
ขอบคุณค่ะวี ในการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเขต 8 ครอบคลุม 21 ตำบลใน 4 อำเภอนะคะ คืออำเภอฉวาง อำเภอพิปูน อำเภอช้างกลาง และอำเภอนาบอนค่ะ ซึ่งในการเลือกตั้งรอบนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมกว่า 117,000 คนนะคะ โดยประธานกกต.เชื่อว่าความตื่นตัวค่อนข้างสูงจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละ 76.52 นะคะ และคาดว่าจะสามารถทราบผลนับคะแนนหน้าหน่วยได้อย่างไม่เป็นทางการภายใน 1-1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะในส่วนของการเดินทางมารับหีบบัตรต่างๆนั้นเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเพราะว่ามีหน่วยเลือกตั้งไม่มากค่ะและแน่นอนว่าค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนหมาหอนกกต.นั้นก็คงต้องทำงานอย่างหนักท่ามกลางกระแสการซื้อเสียงที่มีมากขึ้นค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเมืองคอนเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พรรคการเมืองเนี่ยหมายมั่นปั้นมืออยากจะปักธงให้ได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเก้าอี้ก็ตามนะคะ
ครับ